อยู่ไหนครับ
จะมากินข้าวที่ร้านกุ้งเผาทองชุบค่ะ
จังหวัด
สิงห์บุรี
ร้านอยู่ในวัดอะไรเอ่ย
วัดตราชูสิงห์บุรีค่ะ
ตาชูนะครับ ทางเข้าต้องเดินผ่านเข้าไปตรงนู้น
ปิ้งมะพร้าวอ่อนค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ มีเผือกมีฟักทองนะคะ แวะชิมได้นะคะ ว้าว ใช้เวลาย่างนานไหมคะ
มันแล้วแต่ไฟแล้วไฟแบบนี้ก็คือนานหน่อย แต่เกลือจะไม่ค่อยดำ
อ่า
เนื้อมันจะฟูประมาณนึง
นี่มันกุ้งแท้ๆเลยป่ะครับ
ครับมันร้อนแล้วแบบคือแบบต้องตีมันด้วยไง
อ๋อ
เนี่ย เราต้องใช้ช้อนแบบพอมันเริ่มมาต้องใช้ช้อนคน แล้วมันจะฟูขึ้นมาเอง
อ๋อ เนี่ยมันกุ้งใช้ช้อนคนนิดๆนะครับให้มันฟูขึ้นมา
พอแบบมันเริ่มละลายแบบเนี่ยแตกมันอย่างเงี้ยเดี๋ยวสักพักก็จะเริ่มคนละ
ค่ะ อ๋อเอาช้อน
คนให้มันแบบนั่น
อืม
มันจะฟูขึ้นมา ถ้าไม่คนเลยเดี๋ยวพอมันนั่นปุ๊บมันจะหด หด
อ๋อ
หดแล้วจะแบบ ยังไงอะมันบางไปเลย
แล้วก็ดูไม่ค่อยสวยด้วยนะ
มันจะเป็นเหมือนมันหมูอ่ะ
อืม
ต้องแบบนั่นนิดต้องแบบอุ่นนิดนึงอะไรเดี๋ยวมันจะฟูขึ้นมา
อืม
ขนมจีบนะครับชิ้นโต
ไส้หมู
ๆไส้หมู เนื้อหวาน
ออกหวานๆอ่ะ
ออกหวานหวานเป็นขนมจีบแบบจีน
หมูนุ่ม
จะออกหวานหวานหน่อย
ๆครับ
ห่อหมกปลากายใบยอ ของปลากายเป็นเนื้อเด้งๆอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม
อืม
อืม เนื้อเด้งมาก
ปลากายเนื้อเด้งๆครับหนึบๆใบยอเยอะมาก มีแต่ใบยอ อันนี้เป็นผัดเผ็ดปลาดุก อันนี้เมนูอะไรครับ
เชิงปลากายทอดกระเทียม
เชิงอะไร เชิงปลากายทอดกระเทียม
เอาทิชชู่ไหม
นี่เป็นสะเดาน้ำปลาหวานนะครับ ข้นๆเลยเนี่ย ข้นหนักมาก ทานกับกุ้งเผาก็ได้นะครับ
ช้อน คนละครึ่งตัวเหรอ
น้ำจิ้มซีฟู้ดราดไปเลยครับ
คนละตัวเลย
แล้วคลุกกับข้าวไปเลย เยอะมาก
คนละตัวเลยจ้ะ มันเต็มปากเต็มคำดีมาก
ดีไหมครับดีไหมครับ มันเยอะมาก
อร่อยมาก
เผามันเยิ้มๆนะฮะ
ดูสิ เนื้อฟูมากเนื้อฟูมาก มันย่องอร่อยเลยครับ
กุ้งเผาทองชุบ
ชุบอิ่มอร่อย สั่งเต็มมากเลยครับเมื่อกี้ แน่นเอียด
เป็นกุ้งเผากินกับสะเดาลวก
สะเดาน้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวาน
บางที่ก็ได้กินอย่างนี้กันกุ้งเผากับสะเดาน้ำปลาหวาน
อร่อยดีขนาดกินกุ้งแค่ครึ่งตัวก็จุกแล้ว เพราะกุ้งตัวใหญ่ มันเพียบ
ราคากุ้งก็ผันตามขนาด ลงไป